อันนี้เป็นถ้ำกกแคน ขะทิขะทิขะทิระคูหา มี เชิญชมด้านใน อันนี้เป็น ถ้ำอุ้ย ถ้ำที่สร้างขึ้นมา ข้างในก็มี องค์พระพุทธรูป ข้างใน ของถ้ำนะครับ กราบสาธุ ถ้ำ อันนี้สร้างขึ้นมาเป็นถ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้าน บ้านต้นไม้ สไตล์ ผู้ไทยโบราณนะครับ มี บ้านโบราณ จะมี โอ่งน้ำอุ อุน้ำโอ่งสำหรับแขกไปมา เยือนได้ดื่มนะครับ นะ ข้างบนก็มีอุปกรณ์ โบราณ มีกระบวยมีอักมีอิ่วมีแคน มีคำขวัญ ภาษาพุทไทย นอนวัม เบิ่งเสอะควาย นอนหงายเบิ่งเฮือนโห ก็คืออย่านอน แบบไร้ สาระ นอนคว่ำก็ให้ดูเชือกควาย ว่ามันหลุดมัน ยังผูกไว้อยู่ไหม นอนหงายก็ให้ดู หลังคาเรือน ว่ามันรั่วไหมนะครับ นอนวำเบิ่งเสือควายนอนหงายเบิ่งหื่นหู อันนี้ก็ มองเข็ด เฮยยำ มองขล่ำเฮยยาน ตรงไหนมันเข็ดมันศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้ยำเกรง ตรงไหนเขา คลำ คลำก็คือของห้ามไปละ ก็ให้เกรงกลัว อย่าไปลองดีนะครับ บ้านบ้านผู้ไทย บ้านต้นไม้นะครับ